มาแล้วครับพี่น้อง บรรยากาศแย่งกับปูสาดมาแล้ว พู้นน่ะ
ขอเรียนเชิญ
อ้าวปูปูปู
เจริญพรไปยัง
พู้น
เจ้าหน้าที่นะเจ้าหน้าที่ที่ได้รับมอบหมาย
อันนี้ละอันนี้ละ
ขณะนี้เวลามันก็4 โมง
พู้นน่ะ
4 โมงเย็นแล้ว เรียนเชิญเด้อออกมาดูแลพื้นที่เด้อบัดนี้ ออกมาเคลียร์พื้นที่ที่ ได้รับมอบหมายทุกท่านเนี่ยออกมา ดูแลพื้นที่ได้แล้ว ท่านใดที่รับผิดชอบตรงไหนก็ออกมา
อย่างดีนะครับพี่น้องโอ้สุดยอดเลย
อันนั้นสูงซ้ำนี่บ่จ้ะ
มาอีกรอบหนึ่ง
มาพักอีกหนึ่งพักหนึ่งมันบ่จ้ะ
อีกรอบหนึ่งแล้วก็มาอีกข้างหน้าประมาณนี้แหละครับประมาณนี้
ปาดพวกตัวสิมาปวดข้อตี สิมาปวดข้อที่พี่เพิ่นมาอยู่พี่
อีกรอบหนึ่งแล้วมาฮอดพี่ละประมาณนี้ล่ะ
เจริญพรไปยัง พยุทธเด้อ
บ่สูงปานใดดอก พอดี
ขอเรียนเชิญออกมาวัดด่วน
บ่ เคยไปเบิ่งระเบียบเดี๋ยวเด้
ท่านพระอาจารย์ต้องการพบ
ว่าอยากไปใกล้ๆบัดนี้
จะได้ยินเสียง
เหลือแต่บางอย่าง
อันผู้แซ่บมาเอิ้นไปกินข้าวนมจีนคือบ่ไป
นี้แล้วก็ ออกมาวัดด่วนเด้อพยุทธเด้อพยุทธ
บ่ได้ไปผมนอนหลับครับ
พ่อพญาว่านั่นว่าสิ
บริหาร
ผมนอน
นี่ติ
เนาะโอ้
พ่อพญาวัน
มันมีหลายคนครับพ่อพญา
อัน บ่เพิ่นว่าสิเฮ็ดกับข้าวให้กินพิเศษเพิ่นสิมาเฮ็ดให้พ่อพญาเพิ่นน่ะแม่ก็บ่จักว่าพ่อพญาเป็นผู้จังได
อ๋อ บ่ทันได้กินอยู่
เพิ่นเขากินข้าวนมจีนอยู่หน้าวัดนี่เขาว่าเอิ้นว่า
พูดเห็นบ่
ค่ะกินดอกแย่เอ้ย
ไว้สิบ่ได้มาเห็นน่ะสิมาเบิ่งกันคัก
บ่แหงนส่ำนี้ล่ะพอดี
ว่าไปเบิ่งระเบียบกลับมาจันว่าอัน ได้ไปนวด
<laughs> บ่
แม่นไปรอบสองโอ้ยบ่ไปใกล้เด้อบัดนี้
เอา
กระดาษแม่ขอจะแฟนแม่ เอามาอีแม่ มาเขียนมาอย่างดีเด้อ เขียนแม่เขียนใส่เท่าไหร่ วันนี้
จองแล้วจองแล้วจองแล้วนะครับ อิหยัง อิหยังลูก ฮะ ฝากอะไรนะ
ฝากอันนี้ให้พี่วิงกับพี่โซเฟียค่ะ
อ๋ออุ๋งอิ๋งกับโซเฟีย อันนี้อะไรนี่
ที่มัดผมค่ะ
ทำเองเหรอ ทำเองเหรอ หรือซื้อมา
ซื้อมาทุกอย่าง10 บาท
อ๋อเอาเดี๋ยวพ่อเอาให้เด้อ สุอิงกับโซเฟียเนาะโอเค เด็กหน่อยฝากให้พี่อุ๋งอิงกับโซเฟีย คนสิหลายอยู่ดอกมื้อแลง
อันไม้แล้วเบิ่งไอ้กูข่อยนะ
โอ๊ยข้อยสิมาเบิ่งจั่งใดเนาะข้อยก็ไปเฮ็ดเวียกตั่วเนาะ
เดี๋ยวข่อยย่านแต่คนอื่นมันทับอีกนั่นล่ะ
เจ้าตะมูย้ายจะออกหลาย
บ่ออกดอกถ้าลมบ่พัดลมพัดน่ะมันสิหนี
เออเอามาไปเอามา เจ้าภาพจองเหมือน พวกลูกจองก็จิหลีมีปัญญาว่าหนังเวิงว่ะ
จองแล้วอยู่สอดแจ้งเด้อ
เอาเจ้าภาพแหม่
อืม
เครื่องซุ่มจองเดี๋ยวไปอยู่สอยดาว ซุ่มจองอยู่สอยดาวเนาะ ไปดังบ่ได้
อ้าวพ่อใหญ่พ่อใหญ่มาหยังพ่อใหญ่ นั่นแหละอันทางหน้านี่ล่ะ
ว่าแล้วสาดแบบนี้ลูกข่อยเคยมาปูให้แม่นั่ง
พู้นน่ะ
ได้ไปเบิ่งหมอลำไปจังสี่ลาปูไว้ถามแม่ด้วยล่ะ
อันนี้กูให้พี่น้องบ้านใดลูกหลา บ้านใด นี่คือสารหมอลำเป็นแบบนี้
บ่แต่ก็จะยังปูหมองนี้ไม่เป็นเหียนหนาเล็กได้เดิน
แต่แม่ไปนั่งเบิ่งลูกกับของก็ยังจังสี่ล่ะกูว่าถามแม่จังสี่ล่ะ
อันนั้นเพิ่นบ่ได้จองดอกอันนั้นเพิ่นมาตากซื่อ หมอลำเพิ่นเอามาตาก
อันนั้นเพิ่นมาตากซื่อๆพวกหมอลำก็เจ้ามาตาก
ที่แน่นอน
ป้าถือทอยายล่าพะนะ
อืม
ป้าถือทอกลับมาไว้ใส่ไว้เถอะแม่ทีมสอยดาว เอามาตั้งไว้นี่เลยทีมสอยดาว
เดี๋ยวเขาไปเอาศาสตร์
เบิ่งหมอลำบ่ลูก เบิ่งเป็นอยู่บ่ ฮะ เบิ่งเป็นอยู่บ่
ก็เบิ่งเป็นอย่างเดียวละ
โอ้เต้นอย่างเดียว
เนี่ยฟัน
นี่พี่เว้ย โอ้ตีนั่นเอาไปไหน
นี่ปัดเฮ็ดถึงหัวอ้ายอ้ายยัง
เอาไป
ไปนึ่งข้าวไปทอด
หนึ่งเขาแล้วก็มาโลดเดี๋ยวแต่มันมือ
ว่าศาสตร์มันจะไหวเอามาแต่เฮียนได้หนิว่าเป็นศาสตร์วัดได้นี่
ก็แล้วแต่ เอาไว้แต่เฮียนได้ดิ นี่สารบ้านพื้นเดียวพื้นยาวๆนี่พื้นเดียวนี่พื้นเดียวนี่พื้นเดียว
ศาสตร์วัดอยู่ไสวะ ที่มือนี่มือเดียวศาสตร์วัด ที่มือเดียวดังๆมาแต่เฮียนนะจ๊ะ
บ่กูหับมานะ นี่มึงเป็นแม่ครัว
โน่โน่
เราไปหาได้กิน
โอ้ยว่าท่านแล้วดูบ้านยุคไก่ดูท่านแล้ว
พู้น
บ้านไม่ได้การคือมาใส่ลำโพงแม่ พี่น้องกูมาไกลเนาะ
บัตรจักบาทแม่มื้อแลง
ร้อยสาว
120
120นะครับผม
แหลกร้อยที่แหลก
บ้าน หยังก่อนนี่บ้านท่าลาดบ่
บ้านท่าลาด
จ้าบ้านท่าลาด
บ้านท่าลาด
หมู่ที่ 9 ตำบลม่วงราชอำเภอจังหารจังหวัดร้อยเอ็ด
อำเภอจังหาร
ขอเรียนเชิญเด้อขอญาติโยมจะออกไปมาแล้ว
อาจารย์อยากบ่มีคนมาเบิ่งบัตร 140
แม่น
ก็อย่าลืม
บ่ได้เอารถลงให้
140มันสิแพง
สอยดาวการกุศล
ครับ
คือว่าเอิ้นลำโพงไปหาเขาว่าตีว่าตี
เด้อถ้าสอยดาวแล้วก็
สวัสดีครับ
ทางขวามือมานี่ก็เป็น
โอ้ ไม่ดื่ม
บูชาแผ่นทองปิดทององค์พระแก้วมรกตแล้วก็
ไม่กินเหล้า เดี๋ยวอาบน้ำแล้วก่อนครับ
บูชาวัตถุมงคลเด้อพระญาติโยมขอเรียนเชิญ
พี่น้องบรรยากาศคนพี่น้องกำลังมาปูสาด
ก็เป็นมหาติดปากเขาก็หูจ้าว่าจองและละหลาย
ตอนเช้าลำโพงแกอยู่ข้างไหน
เขียนไว้
ลำโพงแกอยู่ฝั่งไหน
ตรงฝั่งนี้
เก็บเร็วไหมตอนเช้า
ฮะ
เก็บเร็วไหม ลำโพงเร็วไหม
ด้วยรักและห่วง
เร็วอยู่ครับเพราะว่าลังร้านลงพอหน้าถ้ารถออกก็พับก่อนก็ได้ครับ
อ๋อ อ๋อเพราะว่ารถมันอยู่ข้างในไงโอเคโอเค
เอาไป
ถ้ารีบออกเดี๋ยวผมพับลำโพงเก็บก่อนก็ได้
ปูขึ้นไปไอ้สายปูหนาบ่ได้ ไอ้สายปูหนาบ่ได้ปูถอยหลังแล้ว
เออเอาจังสั้นมาก็ดีคือกันได้เนาะ
นั่นน่ะ
คือเพิ่นพาแลคือเพิ่นผู้นั่นแหละที่เข้าใจว่า
นั่นน่ะ
หาหานอย่างเดียว จองหน้าหานแล้ว
ไป
ขอบคุณทุกกำลังใจครับพี่น้องครับ พบกันคลิปหน้าครับ
ไอ้ตัวมันทัด
ครับสวัสดีครับ พบกันคลิปหน้าด้วยพี่น้องด้วยครับ พี่น้องกำลังปูสาดครับ ปูสาดหลายแล้วครับพี่น้องครับ มื้อแลงอาญะอีกแล้วมื้อแลงอาญะอีกแล้ว อาญะอีกแล้วคืนนี้นะครับ เจอกันคลิปหน้านะครับผมขอบคุณครับสวัสดี